สอดไส้จนชินนะครับก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าตอนนี้นะครับฉายาของรัฐบาลนะครับที่ออกมานะครับที่เป็นการตั้งของผู้สื่อข่าวสายทำเนียบรัฐบาลเนี่ยก็ได้มีการตั้งฉายาของรัฐบาลนะครับชื่อว่า ฉายาของรัฐบาลเนี่ยก็คือฉายาแกงส้มผักรวมนะครับแกงส้มผักรวมแล้วก็ฉายาของนายกที่ชื่อเศรษฐาเนี่ยก็ได้รับฉายาว่าเซลแมนสแตนชินนะครับเซลเซลแมนสแตนชินซึ่งแน่นอนครับก็อาจจะเป็นการหยอกล้อกันขำๆหรืออะไรก็แล้วแต่แต่มันก็จะสะท้อนจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นจากการตั้งฉายานี้ด้วยซึ่งแน่นอนครับว่าก็หลายๆคนนะครับก็อาจจะไม่พอใจนะครับหลายๆคนก็อาจจะยิ้มชอบใจนะครับแต่สิ่งแน่ๆที่แน่ๆคือว่าฉายาทั้งหมดที่ผู้สื่อข่าวสายทำเนียบตั้งเนี่ย มันมีนัยยะ นะครับมีอะไรแอบแฝงและที่สำคัญมันเกิดจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับสอดไส้จนชิน พอหอมปากหอมคอฉายารัฐบาลฉายานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีโดยภาพรวมถือว่าเล่นคำได้ดีส่วนคณะรัฐมนตรีที่ถูกตั้งฉายาก็เก็บอาการได้ดีไม่แพ้กันทำไมซีเรียสก็ถือเป็นสีสันรับเทศกาลปีใหม่หากจริงจังกับฉายาที่ออกมามันก็จะสะท้อนถึงภาพพจน์ของรัฐบาลโดยเฉพาะนายกรัฐมนตรีเซลแมนสแตนชินนะครับที่ตรงตัว ที่ตรงตามตัวเศรษฐาทวีสินไม่ใช่นายกตัวจริงชินไม่ใช่ชินชาแต่เป็นชินวัตรฉะนั้นนายกรัฐมนตรีตัวจริงที่สามารถสั่งการนายกรัฐมนตรีนอมินีได้ไม่ใช่แพทองธารชินวัตรแต่เป็นนักโทษเทวดาตอนนี้นอนตากแอร์อยู่ชั้นสิบสี่ของโรงพยาบาลตำรวจ ไอ้ที่สงสัยกันเรื่องนักโทษชายทักษิณป่วยจริงหรือเปล่าจะได้กลับคุกไหมหรือจะไปนอนบ้านจันทร์สองล่าแทนคงต้องเลิกสงสัยกันไปได้แล้วเพราะทั้งหมดอยู่ที่การติดตัดสินใจของตัวนักโทษชายทักษิณคนเดียวเท่านั้น คนอื่นแค่รับคำสั่งแล้วไปหาวิธีปฏิบัติตามเห็นสมศักดิ์เทพสุทินให้เหตุผลเรื่องของนักโทษเทวดาแล้วบรรดาข้าราชการที่มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหลายระวังอาจได้ติดคุกแทนกันอีกล็อต เป็นเพราะหน่วยงานทั้งหลายเนี่ยชี้แจงไม่เคลียร์และไม่กล้าที่จะตอบไม่รู้ระบบกฎเกณฑ์อย่างแท้จริงไม่ได้ทำการบ้านมาทำงานเช้าชามเย็นชามจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากกรมราชทัณฑ์กับโรงพยาบาลตำรวจเพราะมีเพียงสองหน่วยงานเท่านั้นที่เกี่ยวข้องกับการที่นักโทษชายทักษิณเดินทางจากเรือนจำไปโรงพยาบาลโดยยังไม่เคยติดคุกแม้แต่วันเดียวว่าไปแล้ว ที่น่าเห็นใจทั้งกรมราชทัณฑ์และโรงพยาบาลตำรวจพยายามจะตอบอยู่เหมือนกันแต่มิได้อยู่ในสถานะที่จะตอบความเป็นจริงได้ไม่ใช่เรื่องไม่ทำการบ้านหรือทำงานเช้าชามเย็นชามแต่เพราะถูกการเมืองบีบให้ต้องตอบเพียงแค่นั้นฉายาทวีสอดไส้หรือทวีสอดส่องนักข่าวทำเนียบรัฐบาลเขาให้เหตุผลที่มาของทวีสอดไส้เอาไว้ว่า ยิ่งกว่านอนมาสำหรับตำแหน่งเจ้ากระทรวงยุติธรรมเต็งหนึ่งชื่อเดียวแบบไร้คู่แข่งมาตั้งแต่ต้นสะท้อนความไว้วางใจจากนายใหญ่แค่ไหนคงไม่ต้องพูดถึงแม้จะไม่โดดเด่นในการบริหารราชการช่วงสามเดือนแรกแต่กลับถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักโดยเฉพาะประเด็นเอื้อประโยชน์ให้กับนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีหลังเดินทางกลับมารับโทษ ก็ถูกส่งตัวเข้ารักษาตัวในโรงพยาบาลตำรวจโดยทันทีทำให้ไม่ต้องนอนคุกแม้แต่คืนเดียวเผือกร้อนแค่ไหนคงไม่ต้องถามมือพองแค่ไหนคงไม่ต้องถือเพราะนายทักษิณจะออกจากคุกต้องถูกจ้องถล่มอีกมากแค่ไหนคงไม่ต้องเดาถือเป็นการรับไม้ต่อจากนายสมศักดิ์เลียงหิน ให้อย่างลงตัวไร้รอยต่อที่จริงทันทีที่ชื่อของทวีสอดส่องปรากฏในตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเมื่อมองย้อนกลับไปดูเส้นทางทางการเมืองของทวีสอดส่องกับทักษิณชินวัตรแล้วก็เหมือนอนาคตได้ก็เห็นอนาคตได้ทันที ทักษิณชินวัตรยิ่งรักษณ์ชินวัตรสมชายวงศ์สวัสดิ์สามชื่อนี้ล้วนเป็นเจ้านายทวีสอดส่องทั้งสิ้นตั้งแต่โอนย้ายจากกองปราบไปเป็นข้าราชการพลเรือนสามัญในตำแหน่งรองอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษในยุคของรัฐบาลทักษิณเรื่อยมาจนนั่งตำแหน่งเลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนใต้ในปี สองห้าห้าสี่ ยุครัฐบาลยิ่งลักษณ์ล้วนอยู่ในความเอ็นดูของนักการเมืองตระกูลชินวัตร หลายคนอาจแปลกใจว่าทำไมทวีสอดไส้ไม่สังกัดพรรคเพื่อไทยแต่กลับไปอยู่พรรคประชาชาติที่เน้นพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ อย่าลืมนะครับว่าปี สองห้าหกสี่ พรรคเพื่อไทยกำลังหาหัวหน้าพรรคคนใหม่มีข่าวแพมออกมาช่วงหนึ่งว่าสายตรงทักษิณจากดูไบจะส่งคนใกล้ชิดที่ชื่อทวีสอดส่องเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทย สร้างความว้าวุ่นให้กับบรรดาเสือสิงห์กระทิงแรดในพรรคเพื่อไทยมาแล้วพรรคเพื่อไทยกับพรรคประชาชาติไม่ใช่อื่นไกลมองตาก็รู้ใจ ไม่งั้นพรรคเพื่อไทยไม่ยกตำแหน่งประธานสภาให้วันมูฮัมหมัดนอมทาหรอกครับทวีสอดไส้จึงเป็นฉายาที่ตรงที่สุดแต่ก็อาจจะมีความไม่เข้าใจตรงกันอยู่นิดเดียวทวีเป็นคนสอดไส้เองหรือมีคนอื่นสอดไส้ทวีมา อย่างหลังจะมีหลังอย่างหลังจะดูมีน้ำหนักมากฝ่าอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียว ตัวคนสอดไส้แล้วกฎหมายก็ไม่รอดจากการสอดไส้เช่นกันนะครับตอนเขียนกฎกระทรวงส่งตัวผู้ต้องขังไปรักษาตัวนอกเรือนจำพศสองห้าหกสามไม่ทราบได้ว่าเริ่มมีการวางแผนให้นักโทษชายทักษิณกลับไทยอย่างเท่ๆแล้วหรือยังย้อนกลับไปดูกฎกระทรวงข้อที่เจ็ดกรณีที่ผู้ต้องขังต้องพักรักษาตัวที่สถานที่รักษาตัวผู้ต้องขังตามข้อสามซึ่งก็คือการส่งตัวผู้ต้องขังไปรักษาตัวนอกเรือนจำเป็นเวลานานให้ผู้บัญชาการเรือนจำดำเนินการได้ดังต่อไปนี้พักรักษาตัวเกินหนึ่งร้อยยี่สิบวันให้มีหนังสือขอความเห็นชอบจากอธิบดีพร้อมกับความเห็นของแพทย์ผู้ทำการรักษาและหลักฐานอื่นที่เกี่ยวข้องและรายงานให้รัฐมนตรีทราบรัฐมนตรียุติธรรมทราบแล้วไงต่อกฎกระทรวงข้อนี้ออกตามมาตรา ห้าสิบห้า พระราชบัญญัติราชทัณฑ์พศสองห้าหกศูนย์ที่บัญญัติว่า ในกรณีที่ผู้ต้องขังป่วยมีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพหรือเป็นโรคติดต่อให้ผู้บัญชาการเรือนจำดำเนินการให้ผู้ต้องขังได้รับการตรวจจากแพทย์โดยเร็วหากผู้ต้องขังต้องให้รับการรักษาบำบัดรักษาเฉพาะด้านหรือถ้าคงรักษาพยาบาลอยู่ในเรือนจำจะไม่ทุเลาดีขึ้นให้ส่งตัวผู้ต้องขังดังกล่าวไปยังสถานบำบัดรักษาสำหรับโรคชนิดนั้นโดยเฉพาะโรงพยาบาลหรือสถานบำบัดรักษาสุขภาพจิตนอกเรือนจำต่อไปทั้งนี้หลักเกณฑ์และวิธีการส่งตัวผู้ต้องขังไปรักษาตัวนอกเรือนจำระยะเวลาการรักษาตัวรวมถึงผู้ที่มีอำนาจ อนุญาตให้เป็นไปตามกฎกระทรวงโดยได้รับความเห็นชอบจากคณะกรรมการ ในกรณีที่ส่งตัวผู้ต้องขังไปรักษาตัวนอกเรือนจำตามวรรคสองมิให้ถือว่าเป็นผู้ต้องขังนั้นพ้นจากการคุมขังและถ้าผู้ถูกคุมขังไปเสียนอกจากสถานที่ที่รับการคุมขังไว้รักษาตัวให้ถือว่ามีความผิดหลบหนีที่คุมขังตามประมวลกฎหมายอาญา กฎหมายแม่ก็ไม่ได้บอกว่าเกินหนึ่งร้อยยี่สิบวันเมื่อรัฐมนตรีทราบแล้วเรื่องจะทำยังไงต่อ หน้าของทวีสอดไส้รอยมาเลยครับเมื่อกฎหมายไม่ได้บอกว่าห้ามนอนเกินหนึ่งร้อยยี่สิบวันหรือเกินได้แต่ไม่กำหนดระยะเวลาเท่าไหร่และไม่ระบุว่าเมื่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมรับทราบแล้วต้องทำยังไงต่อยัดไส้มาแบบชัดๆเลยนะครับอันนี้ก็คือเป็นการวิเคราะห์นะครับในบทความที่มีการวิเคราะห์ในหนังสือพิมพ์นะครับในบทความหนึ่งนะครับก็เอามานำเสนอให้ทุกคนได้ลองพินิจและวิเคราะห์กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างที่บอกว่าเป็นการตั้งคำถามเป็นการวิพากษ์วิจารณ์เป็นการวิเคราะห์เป็นการวิเคราะห์ตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ไม่ได้ยืนยันข้อเท็จจริงว่านี่คือข้อเท็จจริง แต่เป็นการวิเคราะห์ตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้นของบุคคลหลายๆบุคคลเพราะฉะนั้นวันนี้เราต้องแยกให้ออกระหว่างที่ยืนยันข้อเท็จจริงกับการวิเคราะห์เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะถามว่าวันนี้จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นประชาชนหรือคนทั่วไปหรือใครก็แล้วแต่เนี่ยสามารถวิเคราะห์ข้อมูลต่างๆได้สามารถที่จะนะวิพากษ์วิจารณ์ในสิ่งที่เกิดขึ้นได้อะไรได้แต่ไม่ได้ยืนยันข้อเท็จจริงเท่านั้นเองเป็นสิทธิที่ทุกคนสามารถจะกระทำได้ส่วนการวิเคราะห์นั้นออกมาแล้วเนี่ยใครจะชอบหรือใครจะไม่ชอบเนี่ยก็เป็นสิทธิ์ของคนที่ฟังนะครับว่าจะชอบฟังหรือไม่ชอบฟังก็เป็นสิทธิ์ของแต่ละคนนั้นซึ่งแน่นอนครับผมย้ำเสมอว่าวันนี้ เราในฐานะประชาชนต้องตรวจสอบการทำงานของข้าราชการนักการเมืองนะครับตรวจสอบการใช้งบประมาณการใช้อะไรต่างๆการตั้งคำถามทุกคำถามฟังดูแล้วมันดีไม่ดีอาจจะชอบใจหรือไม่ชอบใจเราเนี่ยถ้าเราไม่ชอบใจเราก็แค่เลื่อนผ่านไม่ต้องไปสนใจไม่ต้องไปอะไรการที่วันนี้เราไปนะครับตอบโต้หรือเราไปเม้นในสิ่งที่ตรงข้ามแล้วไม่ดีสุดท้ายเนี่ยมันก็เกิดการโต้เถียงกันเปล่าๆเกิดการทะเลาะกันเปล่าๆซึ่งแน่นอนครับสำหรับผมผมคงไม่มีการไปตอบโต้กับคนเหล่านี้อยากจะเม้นอะไรก็เม้นไปนะครับผมมีหน้าที่อยากนำเสนออะไรผมก็นำเสนออยู่แล้วมันเป็นช่องของผมมันเป็นสิทธิของผมผมอยากจะนำเสนอแบบไหนก็แล้วแต่แต่เวลาที่เขามาเม้นนะครับถ้ามันไม่เกินเลยเกินไปเนี่ยนะครับผมก็ไม่ได้ว่าอะไรอยากจะเม้นอะไรก็เม้นแต่ถ้ามันเกินเลยเกินไปนะครับแล้วผิดกฎหมายผมก็ใช้กฎหมายเล่นงานเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าใครได้รับหมายศาลแล้วนะครับก็เตรียมเงินไว้อย่างเดียวครับไม่มีการเจรจาใดๆทั้งสิ้นและไม่ต้องคุยกับผมผมไม่คุยกับคนเหล่านี้อยู่แล้วเพราะผมถือว่าผมไม่สามารถอธิบายให้ควายเหล่านี้เข้าใจได้แต่วันนี้ถ้าคุณจะเม้นนะครับแสดงความคิดเห็นหรืออะไรนะครับในสิ่งที่ผมนำเสนอก็ตามสบายนะครับผมไม่ได้ว่าอะไรอยู่แล้วแต่ผมไม่ไปตอบโต้คุณอยู่คุณอยู่แล้วเพราะการตอบโต้ไม่ใช่สิ่งที่ดีเพราะผมถือว่าผมนำเสนอในแง่มุมคุณอยากจะนำเสนอคุณก็ไปนำเสนอในแง่มุมของคุณได้วันนี้คุณไม่ต้องมายัดเยียดความคิดของคุณให้คนอื่นฟังเพราะเขาจะฟังหรือไม่ฟังเนี่ยมันเป็นสิทธิ์ของเขาเหมือนกันมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ